เอางี้เลย เดี๋ยว อันนี้ว่า เดี๋ยว
แอมเมโล
เดี๋ยวมันปิด ติดเลยพี่ แล้ว เดี๋ยว test เสียงก่อน เอ้ย ไปใคร warm ก่อน ไปเลย
ของจริงนะ
พลอยเอา7 ทีพอนะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว เข็มขัดแล้วก็ strap มันต้องมี
ดีมาก
พลอย ใช่ใช่ แต่ของพลอยอันนี้เป็นเข็มขัดของผมแต่พลอยตัวเล็ก ก็กดอยู่ ไปพอ20 โล ยิบ 1 2 3 4ที่หนึ่ง โอเค ไปพอ70 โล ที่นั่งไปขี้แล้ว ครับ อ่ะแน่น ดึงเลยทีบ ฮิปหนึ่ง ดึงมาเลยอึ๊บ สอง อัพ สาม ฮิปโอเคพอวาง ถ้าจะเพิ่มได้
ได้
แน่นไหม เอาใหม่ขอทีนึงเดี๋ยวช่วย กำไปเลยกำไปเลยมา เดี๋ยวช่วยดึงเดี๋ยวช่วยดึง เสียแบบคนอินเดีย ขอให้ขึ้นก่อนทีแรก
โอเค
หนึ่งย่อก่อนโอเค ฮึบ ฮึบ เฮ้ย up ฮิป โอเคหนึ่ง แน่นป่ะ แตะขึ้นเลยขึ้น up ทิป โอเค
เซตหน้าเซตหน้า
เอาใหม่เดินไปถึงถุงเท้าลื่นเลยโอเค หนึ่งสองอึ๊บ ดึงออกขึ้นเซ็ตก้น โอเควางเร็ววางแรงขึ้นเลย up one let's go ขึ้น up
ล็อกยิบตรงได้อยู่
เอามา
แน่นแน่นแน่น
มา up
ยืนฮิปเฮ้ยไป
มา up
ฮิป
ทีนึง up
ท้องแน่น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 
โอเค โคตรโกง
เฮ้ยมันไม่เป็นหลังพุ่งเลย
ไป เดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้ไปส่องขาหน่อย หนึ่ง สองค่อยๆขึ้นแตะแล้วแบบ เต็มเท้ามาสามออกแรงจากส้นตีนอ่ะ เฮ้ย ห้าขอขึ้นแบบค่อยๆรวบขยี้ ก้นก้นออก hip thrust คิดถึง hip thrust ไว้แล้วค่อยๆลากก้นเอ็ด แปด เก้า สิบวางก่อน แล้วเล่นต่อนะ เอามือออกเลยเอามือออกเลยเอามือออกยืนขึ้น หายใจ เดี๋ยวตูดเริ่มบวมแล้วไป
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ปั๊มปั๊มแบบเร็วๆเลยแบบไม่โฟกัส hip thrust แบบเด้งๆเลยนะ ขอ กี่ทีดี
<laughs> 10ก็พอ
เฮ้ย10ก็พอ ไม่ถามคนเล่นเลยหนึ่งไปเร็วเลยอึ๊บ สอง
เห็นแล้วหนึ่ง
อัพสาม เฮฟสี่ ฮับห้าย่อ squat ทีบเลย หก เจ็ดในเซตสุดท้ายแล้ว มา แปด เก้า จะได้นอนแล้วจะได้นอนแล้ว โอเค ตัวตาพลอยแล้วพลอยเอาแผ่นเขียวพอนะ
อะไรนะแผ่นเดียว
เราจะเป็นโค้ชที่ดีนั่งเล่นโทรศัพท์หนึ่งค่อยๆขึ้น สอง ขึ้นแบบแม่นๆเต็มเท้าสาม แน่นสี่น้ำหนักอยู่ที่เท้ากับก้น ห้าแต่แขนก็ดึงไว้อยู่นะแขนกับหลังอ่ะ หก เจ็ด 8 9ค่อยๆลากบีบยืนวาง อ่ะปล่อยหายใจ
ตูดอะ
เออ โคตรปั๊ม
อีกกี่ทีหรอ
ป่ะ8เมื่อกี้ขอลิงหนังไว้10นะพลอยเอา8
เมื่อกี้ขอ5เลย
<laughs> ดูติงหนังสภาพ
อย่าเพิ่งหันมาดูพลอย แน่น
ไปเด้งๆเองเบาๆคิดว่าเบาแล้วกันจับโยนใส่พื้นเลย เออ2โยนใส่พื้นเลย3มาดิ4ยัดเข้าไป ยัดอย่างเดียว5 6 7 8ยืนหายใจก่อน อีก4ทีขิงเลยอีก4ที มา ไป1 2 3ทีเดียว พอแล้ว เออแค่นั้นแหละ
เยี่ยโคตรมัน
วาร์ปเลยนอนนอน
172
<laughs> เอ้ยเยอะกว่าทำฮิตเมื่อวานอีก เยอะกว่าทำฮิตเมื่อวานอีก
ต้องทำให้เราทำไม่ได้แหละ
มันก็ได้คนละอย่างไงมัน active กล้ามเนื้อหลายมัด ไม่ต้องเพิ่มแผ่นนะเดี๋ยวนั่งให้
มานั่งนี่ได้ไหม
เออดาวอีก5ที1 2 3 4เออ นะพลอย เราจะไม่ทำแบบนี้กับพลอย พลอย เราจะไม่ ทำร้ายพลอย1เอ้ยเอาว่ะชิวๆ2 3 5มา6มา6เท่าไหร่7ป่ะ
ทำแผ่นเลยเหรอ
ฮะ8 9 10 2ทีเดี๋ยว drop set ให้ drop แผ่นเดียวก่อนก็ได้ทีละแผ่นนะ ไป
ฝั่งเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่ ไป5ที1 2 3 4มาไป5ที1 2 3 4 5เริ่มมาแล้วเข้าไปต่อใหม่แล้ว1 2เอาไป3 4อ่ะพลอยออก เป้าหมายพลอยไงพลอยเหลือแผ่นเดียว ไป
จะดอกเลยนะของพลอยอ่ะ
1 2 3 4ได้อยู่ 4 5 6ไปทำไมดีมา6 7มาเข้า10เข้า8 9ที่เดียว มาไปเลยคลิ้งออกมาคลิ้งออกมา เออนอนละ มา ไม่ดิ15ได้นะ1 2 3เปิดไปโล5 6 7 8 9 10 5 1 2 3 4 5หายใจลึก10มาเอาละ1 2 3 4 5 6แน่นอน7 8 9 10อีกรอบนะ20ที20ทีได้ปะเดี๋ยวนับ5ให้4รอบเลยอะ
เอาหนึ่งออกไป
1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 10ไปมา1 2 3 4 15จะได้เป็นไป5 1 2 3 4โอเค อย่าพึ่งเด้อ
เดี๋ยวให้เทรนเนอร์ตกใจ
1 2ถนัดปะพอได้นะ
เหมือนนั่นเลยอ่ะ
1 ฝ่า20ที power ไป ครับเด้งเลย1 2 3 4 5 6 20ทีโคตรไกลเลยชิบหายแล้ว7มา8 9 10
ไม่ เอาแก็บ
ทีหนึ่ง ทีหนึ่งเอาวางไว้ก่อน
จุก
<laughs> 1 2อัพมา2ที
ฮะ
ทีหนึ่ง โอเค ตายห่า ไปคอยมา ไปขึ้นเลยนะขาเล่น อัพดี1อัพ2ทีมา3กำ4 5 6 5ที1เล่นไปเลย2 3 4โอเค ได้อ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาแนะนำของที่คนเล่นกล้ามต้องมี เข็มขัดแก๊ป ตัวนี้ ใส่สบายอะ ผมใส่ไซส์ S ไซส์ S มันก็ใหญ่อยู่อะเอวแบบ30 28 32อะไรเงี้ย หรือ34ไม่แน่ใจแต่ว่าใส่สบายมาก ส่วนตัวนี้มันก็จะแข็งๆหน่อย แต่ก็ใส่ได้ นี่ก็ไซส์ S เหมือนกัน เพราะว่าเผื่อไว้ใช้กับติงนาง ส่วน strap นี่ Versa Grip จริงๆอะสั่งของดีๆพวกนี้มาใช้อะแล้วแบบมัน feel ต่างกันนะกับการลงทุนเพิ่มเงิน หน่อยไหมไม่ก็ไม่หน่อยก็ถ้าคนไม่มีเงินก็อาจจะแพงแต่ว่า ซื้อมาใช้เถอะแม่งดีดีจริงแตกต่าง แล้วก็ feeling เหนียวมากเราไม่ต้องแบบ กำให้มันหลุดหรือกลัวหลุดอะไรเงี้ยผมเอา rack pull อะ300 กิโลก็อยู่ อันนี้ต้องมี หรือจะหาแบรนด์ที่ใกล้เคียงก็ได้นะที่แบบเป็นยางอ่ะมันจะเหนียวมากมันจะไม่เหมือนพวกหนัง strap หนังนี่คือมันลื่น อันนี้ดีต้องมีอ่ะ strap